นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์คลิปพร้อมเนื้อหาในหัวข้อยิ่งลักษณ์ยิ่งกว่าทักษิณโมเดลระบุว่าจากกรณีที่นายสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.ชี้แจงกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อออนไลน์เรื่องการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมสังกัดโรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกรณีส่งตัวผู้ต้องขังนายทักษิณชินวัตรจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบและให้นายทักษิณอยู่รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งครบ180 วันทั้งที่ไม่เจ็บป่วยจริงเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณไม่ต้องถูกคุมขังในเรือนจำดังกล่าวตอนนี้อยู่ในขั้นการตรวจสอบเบื้องต้นตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 ในชั้นนี้ยังไม่มีการชี้มูลความผิดกับผู้ถูกกล่าวหาและยังไม่มีการเสนอเรื่องกล่าวหาดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปช.แต่อย่างใด ผมคิดว่าคำชี้แจงของเลขาธิการปปช.น่าจะทราบถึงความคืบหน้าชัดเจนแล้วและเชื่อว่าเรื่องนี้คงจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูน่าจะเป็นคดีตัวอย่างให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายและจะเป็นตัวอย่างสำหรับการปฏิบัติต่อการกลับมารับโทษของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มีกระแสข่าวว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยก่อนสงกรานต์ด้วย แม้ว่าการกลับมาประเทศไทยของนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่ใช้แบบอย่างทักษิณโมเดลอย่างแน่นอนเพราะเรื่องกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของปปช.คงไม่มีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่คนใดปฏิบัติซ้ำรอยเดิมให้ถูกร้องเรียนอีกคงจะหาวิธีการและแนวทางใหม่เพื่อช่วยเหลือคุณยิ่งลักษณ์ให้รอดพ้นจากการติดคุกได้เพราะรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่มีนายทักษิณพี่ชายของนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการอำนวยความสะดวกและการเตรียมการจะดีกว่าตอนที่นายทักษิณกลับมาซึ่งอยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อฟังการให้สัมภาษณ์ของนางสาวแพทองธารว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ติดต่อเรื่องกลับมารับเข้ารับโทษในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเพียงแต่โทรคุยตามปกติซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการประสานงานพูดคุยระหว่างนางสาวแพทองธารกับนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่เป็นประจำและปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่มีการเตรียมการเรื่องการเดินทางกลับประเทศไทยของนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างแน่นอน ส่วนการที่นายบุญทรงเตริยาภิรมย์นักโทษคดีจำนำข้าวได้รับการพักโทษก็เป็นไปตามเงื่อนไขและระเบียบของกรมราชทัณฑ์ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการกลับมาประเทศไทยของนางสาวยิ่งลักษณ์และถ้าหากนางสาวยิ่งลักษณ์ยอมรับกระบวนการยุติธรรมยอมถูกจำคุกเหมือนกับนายบุญทรงจะทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์พ้นโทษไปนานแล้วขอให้จับตาการกลับมาของนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าจะซ้ำรอยเดิมของนายทักษิณหรือจะมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายที่เหนือกว่านายทักษิณเสียอีก